Realme C55 ครับผมเขาก็รีวิวกันเป็นนมนานแล้วแต่ผมก็ได้เพิ่งจะมารีวิวแต่ว่าก็ใช้มาได้สักพักหนึ่งประมาณสักเดือนหนึ่งตั้งแต่ที่เขาวางจำหน่ายมา มันก็มีหลายส่วนที่ผมมาค่อนข้างที่จะประทับใจแล้วก็หลายๆส่วนที่ผมคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะได้อีกนิดนึงนะเดี๋ยวเรามาดูสเปคเบื้องต้นของเขากันก่อนตัวนี้ครับจะมีมาทั้งหมดเนี่ย2สีนะก็จะเป็นตัว Sun Shower ก็คือตัวที่ผมใช้อยู่ตัวนี้แล้วก็จะมีตัวหนึ่ง Rainy Night ก็คือเป็นสีออกสีดำนั่นแหละแต่ส่วนตัว Sun Shower ก็คือเป็นเหมือนหลังจากฝนตกแล้วมีพระอาทิตย์มาส่องตัวสายฝนทำให้เกิดสายรุ้งขึ้นมานั่นเองอ่ะว่าง่ายๆนะครับผมซึ่งจริงๆอ่ะหลายๆคนจะชอบสีนี้มากส่วนตัวผมเองผมก็ชอบนะผมชอบการไล่มิติฝาหลังที่แบบผิวด้านแล้วก็ตัดกับตรงบาร์กล้องที่เป็นแบบเงาทางที่ไม่มีบาร์อะไรออกมานะแต่ว่ามันออกแบบได้ค่อนข้างสวยแล้วก็ดีไซน์ที่มันเป็นขอบเหลี่ยมแล้วมันก็บางแล้วมันก็เบาใช้ได้เลยจับถือเล่นมือเดียวได้สบายๆหน้าจอตัวนี้ครับยังเป็น IPS อยู่นะเป็น IPS แบบ 90 Hz เป็นแบบ Full HD Plus ครับตัวนี้ Peak Brightness ของเขาเนี่ยจะได้อยู่ที่ 680 nits ขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.72 นิ้วครับแล้วก็ตัวนี้จะให้ชิป CPU มาเป็น Helio G88 ครับซึ่งอยู่บนสถาปัตยกรรมที่ 12 นาโนเมตรนะครับแล้วก็ GPU จะเป็น Mali G52 MC2 RAM จะมี 2 แบบครับจะมีตัวทั้ง RAM 6 แล้วก็ RAM 8 ครับ Storage ก็จะมีทั้ง 128 กับ 256 สามารถรองรับ Memory Card ได้สูงสุดที่1 เทราไบต์เลย และยังให้ Fast Charge Super VOOC 33 วัตต์แบตเตอรี่ตรงนี้ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมโดยรวมถือว่าโอเคนะ จากที่ได้แกะ Unbox ไปแล้วก็ได้ลองใช้เนี่ยผมว่ามันเป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่ราคาดีแล้วก็คุ้มค่ากับดีไซน์ คือดีไซน์มันค่อนข้างที่จะน่าใช้ ได้ลองเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆนานาบอกเลยว่าตอบโจทย์สบายๆนะครับในเรื่องของการเล่นโซเชียลเนี่ยไม่ได้มีอาการหงุดหงิดแต่อย่างใดครับค่อนข้างลื่นไหลดีเพราะว่าหน้าจอเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น IPS ก็ตามแต่ว่าก็ถ่ายทอดสีสันแล้วก็รองรับ refresh rate อยู่ที่ 90 Hz ซึ่งถือว่าทำได้ค่อนข้างลื่นไหลดีตรงนี้เราก็สามารถที่จะปรับได้อยากจะให้เป็น 60 Hz อยากจะให้เป็น Adaptive หรืออยากจะให้เป็น 90 Hz ตลอดเวลาก็สามารถที่จะทำได้นะครับตรงนี้ผมปรับเป็น 90 Hz ตลอดเวลาเลยก็ใช้แบบลื่นไหลดีไม่มีสะดุดผมได้ทดสอบในเรื่องของการดูหนังตัวหน้าจอตัวนี้ถ่ายทอดสีสันออกมาได้ค่อนข้างดีความละเอียดก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะครับดูหนังได้แบบฟินๆ1ชั่วโมงผมลองดูนะครับแสง 50% เสียง 50% เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยเข้าขั้นอึดมากนะครับลดไปเพียงแค่ 2% เองนะอันนี้ถือว่า Optimize ตัวซอฟต์แวร์มาได้ค่อนข้างโอเคเลยตัว RAM ของเขาสามารถที่จะเพิ่ม Dynamic RAM ได้ครับตัวนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะเป็นตัว RAM 6 เพิ่ม RAM ได้ก็คือจาก 6 บวกเพิ่มขึ้นไปเนี่ยเพิ่มได้3 step จะเพิ่ม2 กิกเพิ่ม4 กิกสูงสุดที่6 กิกซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับเราตั้งค่าว่าอยากจะให้ขยายเพิ่มเติมไป มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าการที่เขาเพิ่มในส่วนของแรมตรงนี้มันเป็นการเพิ่มก็คือเหมือนกับว่าดึงตัว storage ที่ตัวเครื่องเนี่ยมาช่วยเป็นแรมจำลองเนาะเป็นแรมสำรองแล้วก็แรมจำลองให้กับตัวแรมอีกทีนะครับในการ standby ในการเปิดแอป สมมติว่าเราเปิดแอปค้างไว้เยอะๆหลายๆแอปเนี่ยก็สามารถที่จะรองรับตรงนี้ได้แต่เรื่องของความเร็วมันก็อาจจะไม่ได้เร็วเท่ากับแรมแท้ที่อยู่ในเครื่องอยู่แล้ว แต่มันก็มาช่วยได้ ทีนี้เรื่องของมินิแคปซูลครับเป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นจุดที่เฮ้ยมันก็เป็นลูกเล่นที่น่ารักดีและมันก็มีความคล้ายคลึงกับ interbrand ค่ายผลไม้มากๆเลย แต่มินิแคปซูลตอนนี้เท่าที่ผมลองใช้เนี่ยมันไม่ได้รองรับเรื่องของการแจ้งตรงแจ้งเตือนหรืออะไรแบบปั๊บปุ๊บวับขนาดนั้นอ่ะคือเหมือนกับตอนนี้ที่ผมใช้นะมันรองรับแค่การเตือนสถานะเรื่องของการชาร์จแบตเท่านั้น หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่เห็นมีอะไรมันจะมินิแคปซูลมันจะโดดเด้งหรือขยดหดขยายอะไรเลย ต้องรอเฟิร์มแวร์หรือซอฟต์แวร์ของทาง realme เขาทำเพิ่มเติมมาให้ อนาคตแหละมันเป็นเรื่องของอนาคตอาจจะมีมาในเร็วๆนี้ก็ได้ ทีนี้เรื่องของการเล่นเกม ด้วยตัวนี้เป็นชิป MediaTek Helio G88 นะ หลายๆคนจะรู้ว่า Helio G88 เนี่ยจะมีจุดเด่นอยู่ที่ตัว GPU ที่จะแรงกว่าในฝั่งของ Snapdragon ROV ปรับสูงนะแต่ก็ไม่ได้สุดนะครับ แล้วก็เล่นได้ที่ 60 เฟรมเนาะ1ชั่วโมง แบตเตอรี่ลดไป 8%ครับ แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยจาก 26.3 องศาขึ้นไปเป็น 35.1 องศา ก็ถือว่าขึ้นมาเยอะพอสมควร แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก ด้วยที่ผมเล่นในห้องแอร์ด้วย การเล่นไม่ได้หงุดหงิดอะไร ตอบสนองได้ค่อนข้างรวดเร็ว frame rate ก็ไม่ได้ร่วงไม่ได้อะไรมาก คือเดี๋ยวนี้เกม ROV อ่ะเป็นเกมที่เรียกว่ามันไหวหมดแล้วอะเริ่มต้นราคาเท่านี้ก็สามารถที่จะเล่นได้แล้ว PUBG ครับ กราฟิกสามารถปรับได้2แบบครับ ปรับกราฟิก HD จะได้ frame rate ที่สูง ถ้าปรับกราฟิกดีจะได้ frame rate Ultra 1 ชั่วโมง แบตเตอรี่ลดไป 98%ครับ แล้วก็อุณหภูมิจาก 33.6 องศาขึ้นไปเป็น 37.9 องศาครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ จากที่ลองเล่นเนี่ย สิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบนะในเกมนี้กับเครื่องนี้ก็คือเรื่องของการ touch ที่อาจจะไม่ได้ค่อยติดนิ้วเท่าไหร่นักในเรื่องของการโยก มันต้องแบบสวาปนู่นนั่นนี่เวลาระยะใกล้ๆอย่างเงี้ยจะยิงจะโยกจะอะไรมันค่อนข้างช้าไปนิดนึง ตรงนี้ต้องปรับตัวให้เข้ากับการ touch หรือว่าความเคยชินในเกมนี้กับเครื่องนี้ก่อนหงุดหงิดอะคิวใครไม่ค่อยได้นะครับผม Call of Duty กราฟิก medium นะแล้วก็ frame rate ที่สูง อันนี้คือที่สุดที่เขาจะทำได้แล้ว 1 ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป 12%อุณหภูมิจาก 30.2 องศาขึ้นไปเป็น 38 องศา เกมนี้ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของการ touch sampling คือเหมือนกับระบบเกมมันทำมาดีอยู่แล้วในเรื่องของการหันซ้ายหันขวากดยิงอะไรต่างๆนะก็สามารถที่จะทำได้ลื่นไหลดี ก็ถือว่าโอเค Asphalt 9 ครับ ปรับสุดเลย แต่ว่าค่า default เดิมมันจะปรับมาให้เป็นค่ากลาง ผมก็ดันสุดเลย ทีนี้ 1 ชั่วโมงเนี่ยพอปรับสุดปุ๊บเนี่ยแบตเตอรี่ครับเอาลดไป 17%แล้วก็อุณหภูมิจาก 33 องศาขึ้นไปเป็น 34.8 องศา ก็ถือว่าไม่ได้เยอะ แล้วก็จากที่เล่น gyro เลี้ยวโค้งอะไรเนี่ยเรียกว่าตอบสนองได้โอเคแล้วกันใน rate ราคานี้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้แบบว่องไวปูดปาร์ตอะไรมาด้วยที่ผมปรับกราฟิกสุดอ่ะมันก็อาจจะมีอาการหน่วงหน่วงเล็กน้อยงึกๆเล็กน้อยไม่ได้ถึงกับว่าแบบกระตุกให้เห็น แต่มันรู้สึกเลยว่าเออมัน run กราฟิกเยอะคือผมปรับสุดไงแต่เล่นได้สบายๆ Genshin Impact ครับตัวนี้ครับ ปรับกราฟิกต่ำนะแล้วก็ frame rate อยู่ที่ 30 อันนี้คือค่า default ที่เขาปรับมาให้เลย 1 ชั่วโมงครับแบตเตอรี่ลดไป 24%ครับ เป็นไปตามปกติของเกมนี้ที่มันก็กินอยู่แล้ว อุณหภูมิจาก 25 องศาขึ้นไปเป็น 36.2 องศา ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะใช้ได้ไม่ได้ถึงกับย่ำแย่อะไร โดยรวมในการเล่นเกมถือว่าเล่นได้ ถ้าปรับให้มันพอดีกับ CPU ที่เขา run ได้นะถ้าอยากได้ลื่นไหลกว่านี้กราฟิกสวยกว่านี้คุณก็ต้องอัพราคาขึ้นไป อันนี้ราคาเท่านี้เอง ทีนี้เรื่องของกล้องถ่ายรูปครับ กล้องตัวนี้จะให้กล้องมา 2 ตัว ซึ่งโอ้โห การวาง layout bar กล้องหรือว่าตัวเลนส์กล้องเขาเนี่ยใหญ่นะ คือดีไซน์มาดูน่าเกรงขามมาก ๆ เลย สเปคกล้องของตัวนี้ครับ เลนส์หลักอยู่ที่ 64 ล้าน แล้วก็จะมีตัวอีกเลนส์หนึ่งจะเป็นเลนส์ depth sensor เนาะอยู่ที่ประมาณ 2 ล้าน สามารถอัดวิดีโอกล้องหลังได้ที่ Full HD 60 เฟรมนะ กล้องหน้า 8 ล้าน อัดวิดีโอกล้องหน้าที่ Full HD 30 ในราคานี่ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลย กล้องหน้าต้องบอกแบบนี้ครับว่าเรื่องของรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างดีนะในราคานี้ถือว่าคมใช้ได้เลย เก็บ HDR ได้ดีด้วยเวลาเราถ่ายย้อนทรงย้อนแสงย้อนแดดอะไรเงี้ยถ่ายช่วงแสงเย็นทำได้ดีเลย แล้วยังกันความสว่างของใบหน้าได้ ลดความสว่างแสงด้านหลังที่มันเอาออกไปได้ โดยที่ตัวแบบก็ไม่ได้ลอยจนเกินไปด้วยเนาะถ่ายภาพ portrait เนี่ยทำได้สบายๆครับ ตัดขอบได้ดีครับนะถือว่าใช้ได้เลยในกล้องหน้ากลางคืนก็เป็นธรรมดาปกติอาจจะมีวุ้นเล็กน้อย อาจจะ detail drop ลงไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าน่าเกลียดนำไปใช้งานได้ใช้งานได้ก็แล้วกันวิดีโอในกล้องหน้าเนี่ยอัดได้ Full HD 30 ไม่มีกันสั่นนะแล้วก็มีการอัด sharp เข้าไปเนี่ยพอสมควรอยู่ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าโอ้โหอัดไปจนแบบมันกรอบมันแข็งไปหมดไม่ถึงขนาดนั้น พอใช้งานได้ ถ้าอยากได้ให้มันแบบ smooth มากกว่านี้ก็หา gimbal มา หาขาตั้งมาช่วยถ่ายนะ มันก็น่าจะทำให้การถ่าย vlog ของคุณเนี่ยนิ่งขึ้นดู smooth ตามากขึ้น หรือจะเน้นไปการตั้งขาตั้งกล้องไปเลยก็ได้นะ ตั้งถ่ายนั่งถ่ายอะไรเงี้ยอยู่บนโต๊ะ มันจะได้ดูแล้วไม่มึนตรงนี้ก็ต้องบอกไว้เนาะกล้องหลังภาพนิ่งด้วยเซ็นเซอร์ของเขาที่มีความละเอียดอยู่ที่ 64 ล้าน ตรงนี้ทำมาดีคมคมจากตัวเลนส์จากตัวเซ็นเซอร์ไม่ได้คมจากซอฟต์แวร์ถ่ายออกมาดีค่อนข้างเป็นธรรมชาติ อันนี้ผมชอบถ่ายสนุกเลย เก็บรายละเอียดขนหน้าได้ดี เพราะว่าผมเนี่ยถ่ายสุนัขของผมครับที่กำลังอาบน้ำอยู่ โอ้โห มันเก็บรายละเอียดใบหน้าได้ดีแล้วมันยังละลายส่วนหลังของตัวแบบได้ดีอีกด้วยตรงนี้ทำให้ภาพเนี่ยผมว่ามันคมออกมาแบบเป็นธรรมชาติอะไม่แข็งเกินไปไม่ contrast จัดเกินไปอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าพอดิบพอดีหรือว่าแม้กระทั่งในการถ่ายดอกไม้ต่างๆที่ผมไปถ่ายมันก็ถ่ายทอดสีสันออกมาได้สดใสดีไม่ได้แบบสดจนแบบสีกิน detail หายไปเลยมันไม่ถึงขนาดนั้นแล้วก็ depth ละลายหลังเนี่ยผมชอบนะค่อนข้างสวยนะสวยมากๆเลยแหละเอาแบบว่าละลายหลังจนมีโบเก้คือทำได้ดีแล้วไม่หนำซ้ำในเรื่องของการถ่ายแบบย้อนแสงนะ HDR เนี่ยก็ยังสามารถที่จะทำได้ดีนะผมว่า HDR เนี่ยจะทำได้ดีก็ต่อเมื่อเราถ่ายวัตถุที่มันหยุดนิ่งเช่นดอกไม้อาหารอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดคุณถ่ายอย่างเช่นพวกนกเงี้ยที่มันบินเร็วๆโฉบเร็วๆแล้วยังย้อนแสงอีก HDR มันงงมันทำงานไม่ทันนะถ่ายออกมาปุ๊บมันจะเกิดภาพซ้อนเป็นเงาซ้อนแบบเหมือนเงา HDR แล้วมันจับความเร็วของนกไม่ทันที่แบบโฉบผ่านหน้ากล้องไปเนี่ยก็ต้องบอกไว้แต่ว่าโดยรวมเนี่ยในการถ่ายภาพทั่วๆไปใช้งานได้ดีมากๆแล้วนะกับกล้องในเรทราคานี้ทีนี้การถ่ายภาพบุคคลอันนี้ต้องติหน่อยเพราะว่ายังตัดขอบเนี่ยไม่เนียนถ่ายทุกรูปไม่เนียนสักรูปเลยเอาจริงๆนะอันนี้ค่อนข้างเห็นชัดเจนนะครับมันตัดขอบแบบไม่เป็นธรรมชาติอะหรือมันทำละลายหลังแบบไม่สมจริงนึกภาพออกปะด้วยระยะที่มันควรจะไล่ความเบลอไปในสัดส่วนที่มันพอดีกลายเป็นว่าเหมือนคุณมาละลายแบบตัดแปะนะอันนี้ต้องบอกไว้ว่ารอการอัปเดตเฟิร์มแวร์แก้จริงๆแต่ว่าถ้าเรื่องของโทนอันนี้ไม่ติดความเนียนสีตัวแบบชอบใช้ได้เลยไม่ได้แย่ Night Mode ทำได้ดีการ slow speed shutter อยู่ประมาณ3วินาทีครับในที่แสงน้อยเก็บรายละเอียดและสีสันได้ดีมากอันนี้ยอมรับทำให้ภาพเนี่ยไม่ได้ดูแบนจนเกินไปแล้วก็ contrast ไม่ได้แข็งจนเกินไปถ่ายพวกแบบแสงไฟอย่างเงี้ยมันก็ยังมีความพราวของแสงไฟหรือของหลอดไฟออกมาให้เห็นอยู่ไม่ได้แบบโอ้โหลดจนแบนไปหมดเลยนะไม่ได้เหมือนบางแบรนด์นะครับตัวนี้ถือว่าโอเคเลยทีนี้เรื่องของงานวิดีโออันนี้ผมก็ประทับใจอีกแหละตรงที่ว่าเฮ้ยให้ Full HD 60 เฟรมมาเพราะบางแบรนด์ไม่ได้ให้60 เฟรมมาให้มาเป็นแบบ30 เฟรมหรือว่าอาจจะให้มาเป็น 2K แต่ก็ได้แค่ 30 เฟรมอันนี้ผมว่าตอบโจทย์คนที่ไม่ได้ต้องการความละเอียดอะไรสูงมากแต่ต้องการ frame rate ที่มันลื่นก็ลองดูนะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไม่มีกันสั่นเข้ามาช่วยอีกแหละเหมาะกับการใช้ขาตั้งกล้องถ่ายมากกว่าอย่างเช่นตั้งกล้องถ่ายอาหารถ่ายกินถ่ายอะไรก็แล้วแต่เหมาะกับการตั้งไม่งั้นมันจะมึนมากยิ่งแบบ frame rate แบบ60 เฟรมแล้วมาแบบสั่นๆเนี่ยโอ้โหดูไม่สบายตาเลยผมก็ลองแหละลองถ่ายสุนัขของผมตัวเดิมเนาะถ่ายวิดีโอ มันก็สามารถที่จะโฟกัสใบหน้าของสุนัขตัวนั้นได้โดยที่ไม่หลุดเลย60 frame rate มันก็ค่อนข้างลื่นไหลดีแต่มันก็จะมีการสั่นไหวต่อมืออย่างที่บอกไปนะครับทีเนี้ยตอนที่ผมเอาไปถ่ายคนในที่กลางแจ้งอันเนี้ยแอบผิดหวังตรงที่ว่ามันมีการวัดแสงที่ยังวูบวาบอยู่ซึ่งตรงเนี้ยมัน มันแอบเสียดายที่มันไม่เหมาะกับการเอาไปเดินถ่ายเลยอ่ะคือมันวูบวาบวูบวาบจนแบบโหตายแล้วใช้ได้ไหมเนี่ยหรือว่าต้องตั้งถ่ายเท่านั้นอยู่แต่ในร่มหรืออยู่ในสถานที่ที่มันแสงนิ่งๆเท่านั้นเหรอ มันเป็นเรื่องที่ซอฟต์แวร์ตรงนี้เดี๋ยวเขาก็ต้องมีเรื่องของการอัปเดตแก้มาให้แหละว่ากันไปเนาะทีนี้เรื่องของการ test SuperVOOC Charge 33 วัตต์ที่เขาให้มาเนี่ยผมได้ทดลอง 10 นาทีแรกครับ 22% 20 นาที 38% 30 นาที 54% 40 นาที 67% 50 นาที 83% 1 ชั่วโมงอยู่ที่ 94% ถ้าจะชาร์จเต็มนะครับจะอยู่ที่ 1 ชั่วโมง 8 นาที อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่เรียกว่าใกล้เคียงกับที่เขาเคลมมา เรื่องของการใช้ GPS ตัวนี้ถือว่าโอเคนะ ผมลองเอาไปใช้แบบเปิด Google Map นำทางก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ GPS ก็จับตัวมือถือได้ดี ไปทางไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรก็ถือว่าว่องไวใช้ได้ตอบสนองได้ดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อย่างใดนะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าใช้ได้ในราคานี้เนาะสรุปความคุ้มค่าครับกับตัวน้อง realme C55 เป็นคุณรู้สึกยังไงนะส่วนตัวผมว่ามันเป็นมือถือที่ในราคานี้มันน่าใช้ มันอาจจะไม่ได้ดูคุ้มค่าที่สุด แต่ว่าในรูปแบบของการดีไซน์ ในรูปแบบของการใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น UI อะไรเงี้ยผมว่ามันน่าใช้แล้วมันสามารถที่จะใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ผู้หญิงใช้ดูดี ผู้ชายถือก็ดู smart ดูเป็นผู้ใหญ่ดูเรียบร้อยประมาณนั้นก็ว่ากันไป ถ้าใครชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์แชร์กันไว้ที่ใต้คลิปได้ ส่วนตัว realme C55 ตัวนี้นะ ในความประทับใจส่วนตัวของผมเนี่ย ผมให้อยู่ประมาณ8เต็ม10 คะแนน ในเรื่องของลูกเล่นหรือว่าการใช้งานต่างๆนาเนี่ยผมไม่ได้ติดอะไรนะ มันดีแล้วมันดีในราคานี้แล้ว แต่ว่าหงุดหงิดบ้างเล็กน้อยก็คือเรื่องของบั๊กต่างๆแหละ อย่างที่ได้กล่าวไปทั้งหมดวอนแล้วกันนะ อยากจะให้ทาง realme เขาทำเฟิร์มแวร์ออกมาแก้ไขในส่วนต่างๆ ตรงนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมและ realme C55 ตัวนี้ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ